จุดสักการะธูปเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ประสิทธิประสาทวิชามาแล้ว แล้วระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณเพื่อบูชา ดังนี้ ท่องนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อาหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตาพัทภุริโต เวสะภุสะ พุทธังอาหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สวดภาวนาทุกวัน แล้วให้ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น